ครูไม่เคยโฟกัสความป่วยของตัวเองเลยนะคะครูโฟกัสแค่ว่าชีวิตที่เหลือครูอยากทำให้ได้มากที่สุดชีวิตที่เหลือครูอยากให้ตัวเองประสบความสำเร็จอยากให้พ่อแม่มีความสุขอยากให้ครอบครัวครูมีความสุขชีวิตที่เหลือครูอยากให้คนที่มาเดินร่วมทางกับครูค่ะประสบความสำเร็จครูไม่อยากหลอกใครว่าครูไม่ชอบขายฝันคน ทำต้องได้จริงเห็นจริงรู้จริงสัมผัสได้จับต้องได้แบบนี้ค่ะ จึงทำให้ครูค่ะคิดทุกวันว่าอ่าทำยังไงพี่น้องเราจะขายได้ทำยังไงเขาจะมีกำไรทำยังไงคนกินคนใช้จะกลับมาซื้อซ้ำสินค้าเราต้องดีเบอร์ไหนต้องอะไร มันทำให้ครูมีความสุขในทุกวันและเห็นค่าตัวเองในทุกๆวันนะครูอะค่ะจึงไม่ป่วยทุกคนเพราะว่าจิตครูไปนึกถึงแต่ผู้อื่นจิตครูไปนึกถึงแต่แบบอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้ครูไม่โฟกัสความป่วยตัวเองเลยนะคะอยากให้ทุกคนนะคะ ลองลองลอง เราอาจจะค่อยๆทำครูอาจจะฝึกมานานมากแล้วนะคะทุกคนฝึกที่จะถามว่าเราเป็นคนนะคะโกรธไหมโกรธนะคะร้อนไหมร้อนเหนื่อยไหมเหนื่อยหิวไหมหิวนะคะรู้หมดเลย คุณก็ฝึกรู้สิ ว่าคุณหิว ฝึกรู้สิว่าคุณเหนื่อยคุณร้อนฝึกแค่รู้อะค่ะอุ้ยทำไมมันหิวจังเลยพอฝึกรู้ฝึกปุ๊บแต่เราอยากผอมอะเราอยากหุ่นดีเราอยากสุขภาพดีหิวนะแต่เราเลือกกินดีกว่าเฮ้ย เราเลือกกินดีไหม เรากินอาหารที่มีประโยชน์ดีไหมอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนเรารู้พอเรารู้เรามีสติพอเรามีสติเราก็ไปตามสติเข้าใจไหมคะไม่ใช่ อยากผอมเนาะอยากผอมมากเลยอยากผอมอะนะคะ โอ้ยหิวไม่ทันได้รู้นะว่าหิวคือสติสตังมันไม่มีอะทุกคนอ่ะแบบว่าหิวอะรู้แหละว่ามันกระวนกระวายแต่ว่า คนมันไม่ได้มีสติอย่างรู้ไงก็กลายเป็นว่าโอ้ยเดินผ่านก๋วยเตี๋ยวว้ายข้าวขาหมูโอหมูปิ้งหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันกลายเป็นเราอะค่ะอันนั้นก็ซื้ออันนี้ก็เอาอันนู้นก็โอ้อันนี้ก็ยังไม่พออันนี้ก็ยังไม่อิ่มเอาอีกเอาอีกเอาอีก มันกลายเป็นเราขาดสติ เราไปโฟกัสในสิ่งที่เราเห็นว่ามันน่ากินน่าอร่อยแล้วกินกินกินแน่นอนที่สุดค่ะเราไม่ได้โฟกัสความผอมแต่เราไปโฟกัสความหิวมันกลายเป็นว่าเราไม่มีสติในการควบคุมเพื่อให้ไปสู่จุดความผอมได้ แค่นั้นเองจริงทุกคนก็ให้คติประจำใจไว้แล้วกันว่าโฟกัสสิ่งไหนได้สิ่งนั้นเหมือนคุณอยากสำเร็จนะคะคุณก็โฟกัสความสำเร็จแล้วยังไงคุณก็ต้องสำเร็จค่ะไม่มีใครโฟกัสความสำเร็จแล้วไม่สำเร็จไม่มี นอกจากล้มเลิกไปก่อนนะคะพระพุทธเจ้าท่านยังบอกเลยค่ะไม่มีหรอกความเพียรทำแล้วไม่สำเร็จไม่มีค่ะ